อัลลอฮ์เป็นเจ้าของเมฆอัลลอฮ์เป็นผู้ทำให้ฝนตกอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างน้ำอสุจิสังเกตอัลลอฮ์จะแสดงความเป็นเจ้าของหมดเลยทีนี้เวลาอัลลอฮ์แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยมันก็จะมีคำถามต่อไปรู้ได้ไงอัลลอฮ์เป็นเจ้าของอัลลอฮ์เป็นผู้ทำให้ฝนตกรู้ได้ยังไงอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างน้ำอสุจิอัลฟารอไอตุมมาตุมนูนอันตุมตัคลุกูนะฮูอัมนะนุนคอลิกูนเจ้าไม่เห็นน้ำอสุจิที่เจ้าหลั่งออกมาหรือเจ้าเป็นผู้สร้างมันอัมนะนุนคอลิกูนหรือเราเป็นผู้สร้างมันมีสองจอยให้เลือกทีนี้แน่นอนมนุษย์บอกไม่ได้อยู่แล้วตัวเองเป็นผู้สร้างไม่ว่าจะเป็นภูเขาไม่ว่าอะไรจะอะไรทีนี้เขาจะตั้งคำถามแล้วมีอะไรพิสูจน์ว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าของจริงๆก็เนื่องด้วยเหตุนี้ไงผมถึงบรรยายไปถ้ามีเครื่องจักรกลถูกนำมาวางไว้ต่อหน้าเราใครจะบอกวิธีการทำงานของเครื่องจักรกลได้ถูกต้องที่สุดกุรอานหลายโองการเนี่ยที่อัลลอฮ์พูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและอัลลอฮ์ก็จะแฝงบอกเอาไว้ว่ามันเป็นแบบนี้อ่าและก็วิทยาศาสตร์ในอนาคตก็มาพิสูจน์ว่าเออเป็นจริงเช่นขึ้นไปที่สูงหน้าอกจะแน่นหรือสภาพของผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นมืดมนมืดมิดเหมือนกับคนที่อยู่ใต้ท้องทะเลคลื่นซ้อนคลื่นคลื่นใต้ทะเลใครจะไปรู้ว่ามีคลื่นใต้ทะเลมันต้องดำน้ำใช้อุปกรณ์ขนาดไหนสมัยพันสี่ร้อยปีไม่มีอุปกรณ์เนี่ยอัลลอฮ์จะแสดงความเป็นเจ้าของอ้างความเป็นเจ้าของและพิสูจน์ด้วยว่าพระองค์เป็นเจ้าของจริงและในร่างกายเราที่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเป็นอาลักเป็นมุดก็สิ่งที่ถูกเคี้ยวเป็นหมากฝรั่งถูกเคี้ยวแล้วก็ขั้นตอนการพัฒนาของของตัวอ่อนเนี่ยแหละเจ้าของมนุษย์เนี่ยจะบอกได้ถูกต้องที่สุดและมนุษย์ก็ใช้กล้องจุลทรรศน์มาดูแล้วเพิ่งจะรู้ออกเป็นจริงตามกุรอานบอกเนี่ยแสดงความเป็นเจ้าของ
ไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรทั้งสิ้นอยู่ตรงนั้น แต่จะต้องใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการพิสูจน์รู้ได้ถึงความรู้ของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่กุรอานได้กล่าวเอาไว้